สวัสดีครับคนดูครับ อันนี้ผมไม่รู้ว่าจะลงช่องหนูม่วงหรือว่าลงช่องอเมนะ แต่ผมถ่ายไว้ก่อน ผมมาเพิ่งกลับจากต่างจังหวัด แต่ตั้งแต่บ่ายอ่ะผมรับทราบเรื่องว่าหนูอ่ะเขาล้ม ล้มกระแทกเบาะนะครับ ไม่ใช่กระแทกพื้นแล้วมันแรง จนหนูอ่ะเจ็บมาก ร้องครวญครางเลย แล้วก็มาโรงพยาบาลกันตั้งแต่บ่ายนะครับ ไม่แน่ใจว่าอาการอ่ะ ตรวจแล้วเป็นอะไร ไม่รู้ว่าเบ้าตาร้าวหรือเปล่า แต่คิดว่าไม่ ผมเดานะ เพราะว่ามันลงใส่เบาะเนาะ ตอนนี้อยู่ห้องฉุกเฉิน ไอ ซี ยู แต่ว่าไม่ได้อันตรายถึงชีวิต เป็นเคสที่รุนแรง เออ ผมพูดอะไรไม่รู้นะ ผมตื่นเต้น ผมกลับมาถึงห้าทุ่มนะครับ อาบน้ำก็ออกมาเลยนะ ตอนนี้ห้าทุ่มสามสิบสามนาทียี่สิบองศา ก็เอาถุงนอนมาสองอัน ของพี่เมย์อันหนึ่งของผมอันหนึ่งก็คือ ผมไม่แน่ใจว่าเราจะมีห้องนอนหรือเปล่า เพราะว่าจากที่คุยคือเหมือนหาห้องไม่ได้ ผมก็เลยว่าจะไปจ่ายแล้วก็ขอห้องพิเศษนะครับ อยากให้หนุ่มม่วงนอนห้องส่วนตัว เดี๋ยวไปถึงว่ากันอีกทีผมไม่รู้อะไรเลย รู้แต่ว่าตอนบ่ายคือชุลมุนมากแล้วทุกคนก็เหนื่อยมากตอนนี้ผมก็เลยผัดเวรนะครับ บอกว่าพี่งั้นทุกคนกลับแล้วก็พี่เมย์อยู่นั่น โอเค ถึงโรงพยาบาลนะครับแม่งนี่ ไม่เคยมาจอดไหนล่ะทีนี้ ไหนแล้วล่ะ พนักงานก็ไม่มี จอดไหนครับเนี่ย แล้วมีกับหนูม่วงอยู่ไหนเนี่ย โห มันใช่ไหมเนี่ยบรรยากาศมันหดหู่จังวะ สรุปก็คือผมมาผิดโรงพยาบาลนะครับ แล้วก็ต้องมาจอดอยู่ริมถนน เมื่อกี้ก็โทรอัปเดตกับพี่เมย์นะครับ หนูม่วงก็อาการรู้สึกตัวจริงๆก็ดีกว่าตอนบ่ายเยอะแล้วนะครับ ก็คงรออาการให้มันดีขึ้น อันนี้ก็มาให้กำลังใจจอดไว้ประมาณตรงนี้รถหนูม่วงเอง ตอนนี้ก็มาเจออเมนะครับ ไหนหนูม่วงเป็นยังไงอาการอือหืออือหืออือหือจริงไหมนี่
หนูม่วง ใช่
หู
อยู่ข้างหลังรถ ambulance
อันนี้อะไรอ่ะทำไมเขาจิ้มอ่ะ
อันนี้เขาเจาะเลือด
อ๋อจอดไปตรวจ
ใช่ อันนี้ตอนหนูม่วงบอกว่าเจ็บ
ไม่เสียงเมย์เป็นอะไรทำไมเบาจัง
เอามีหนาว
อาการเป็นยังไงอ่ะ
หนูม่วงเจ็บตาบอกว่าปวดจากข้างใน
มันกระแทกยังไง
กระแทกแบบ ลงเบาะกระแทกแรงๆข้างล่างอ่ะ
แล้วคนคานยังไง เห็นบอกคนคานเจ็บมากเป็นยังไง
แล้วหนูม่วงแบบอือพี่เมย์เจ็บเจ็บมันเจ็บจากข้างในตอนแรกเจ็บหู แล้วหนูม่วงก็บอกว่าเจ็บตา แล้วก็เจ็บจากข้างในแบบว่ามันปวดมากมันเจ็บมากบอกมันทนไม่ไหว
อืม โอเค ผมยังไม่เจอนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเซเว่นตรงนั้นกันแป๊บหนึ่ง ซื้อของใช้กันก่อน
ได้
โอ้ ได้เหรอครับ
ได้เข้าไปดู
เข้าไปได้เลยเหรอ
เข้าได้ครับก็จะมีบัตร
เอาอูเอาเลย
ถ่ายไม่ได้อยู่แล้วอ่ะ เดี๋ยวมา ประมาณนะ
ได้ แล้ว ตอนนี้อาอูกำลังเดินเข้าไปห้องฉุกเฉิน ไปดูหนูม่วง ที่เวรเปเขาให้บัตรเข้าไปดู ที่เขาใจดีมาก เดี๋ยวรอดูว่าอูออกมาแล้วจะบอกว่าอาการหนูม่วงเป็นยังไง ออกมาแล้วทำไมไปเร็วจัง
เขาไม่ให้เข้า
เอา
ตรวจอยู่รอหมอตรวจ
เอาเหรอ
ครั้งหนึ่ง ไปแล้วจะโดนรวบ
<laughs> เอา
ตำรวจ ตำรวจไม่ให้เข้าไปเซเว่นกัน แม่ก็ซื้อ ครีมให้ลูก
อืมโฟมล้างหน้าแปรงสีฟัน
อืม
ยาสีฟันแล้วก็ครีมอาบน้ำ
อืม
ไป
แล้วก็ยังไม่ได้กินข้าวเย็นนะครับผมก็จะซื้อข้าวเย็นไปด้วยนะ
ได้ เอาน้ำเปล่าด้วย
ได้โอเคแล้วก็เดินมาตรงนี้ slow life นิดนึงนะครับเดินเร็วไม่ได้เหนื่อย ตรงนี้ก็เป็นโซนน้ำเปล่า เราก็ซื้อน้ำเปล่า อันไหนมันอร่อยเนี่ยอันนี้คนซื้อเยอะนะครับผมอุดหนุนคนที่ซื้อน้อยแล้วกันอ่ะไป อู้ โอ้โหสภาพมันมี หนักหน่วงมากพูดจริงเลยนะ
อ่ะอือขอตังค์หน่อย นี่
ก็ได้ข้าวมานิดนึงนะครับพร้อมกับของใช้ตอนนี้เดี๋ยวจะไปดูที่โรงพยาบาลนะครับเพราะตรวจรอบที่สองกับหมอทางเทคนิคถ้าเกิดไม่อันตรายมากก็จะพาหนูม่วงเนี่ยเดินทางกลับไปพักฟื้นได้นะครับแต่ถ้าเกิดยังต้องรอดูอาการอยู่หมอก็จะไม่ให้หนูม่วงกลับพูดไปพูดมาก็คิดถึงอะไรบางอย่างได้นะครับลืมอเม <laughs> น่าจะซื้ออะไรเพิ่มเติมโอเค เดี๋ยวยืนรออยู่ตรงนี้นะครับโรงพยาบาลก็อยู่ตรงนั้น บรรยากาศโรงพยาบาลก็เป็นบรรยากาศที่คนเขาจะไม่ชอบมาเท่าไหร่แต่ผมก็เฉยๆนะผมก็ไม่ได้อะไรมากมายยังไม่เจอหนูม่วงเลยนะคนดูอเมก็ดูเหนื่อยด้วยนะคนอื่นเขาก็เหนื่อยกันหมดแล้วนะครับแต่อเมเขารันตั้งแต่บ่ายนะถ่ายคลิปเล่นกันตั้งแต่เช้าบ่ายก็เกิดอุบัติเหตุเดี๋ยวต้องไปถามรีวิวหนูม่วงอีกทีนึงว่าหนูม่วงเนี่ยทำอะไรทำไมหกล้มได้แล้วทำไมมันรุนแรงจัง ผมก็ง่วงนอนมากนะครับคนดู แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ได้แต่บ่นอยู่คนเดียวเพราะว่าหนูม่วงก็สำคัญกว่าการนอนแต่ถึงอย่างนั้นผมก็สงสัยว่าทำไมบอสเยลโล่ไม่มาเฝ้าหนูม่วง แล้วมันหน้าที่อะไรของผมพูดอย่างนั้นก็ไม่ได้นะครับว่าผมก็เหมือนเป็นพ่อบุญธรรม โถ่ สรุปก็คือคุยกับพี่เมย์นะครับพี่เมย์บอกว่าคลิปนี้จะถ่ายเพื่อนหนูนะครับมอบให้กับหนูม่วงเพราะว่าหนูม่วงป่วยคลิปนี้ก็เลยเป็นของหนูม่วง
หนูม่วงเอาไปเลย
อันนี้จะเป็นมื้อที่ฉลองที่หนูม่วงป่วยนะครับเมื่อกี้นี้ไม่ได้ถ่ายถ่ายไม่ได้นั่นแหละ หนูม่วง <laughs> เหมือนศพเลยนะครับ คือผมก็ยืนอยู่หน้าห้องฉุกเฉินกับพี่เมย์ว่าตรวจเอ็กซเรย์เป็นยังไงบ้างแบบเรามีโอกาสที่จะได้กลับไหมคืนนี้หรือว่าเราต้องนอนที่นี่
เออ
admit คืนหนึ่งปรากฏว่าคุยไปคุยมานะครับอยู่ดีๆหนูม่วงก็ถูกเข็นออกมาจากห้องเอ็กซเรย์นะครับฝั่งที่อยู่ขวามือแล้วก็เดินถูกเข็นเข้าไปในห้องฉุกเฉินอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
เอาไม่เอามี
และเป็นภาพที่หนูม่วงนอนอยู่แล้วมีที่ประคบน้ำแข็งนะครับนอนแล้วก็นอนนิ่งๆแล้วหัวสั่นเนี่ย เดี๋ยวจะอัปเดตให้ทุกคนดูอีกทีหนึ่งว่าหนูม่วงเนี่ยจะได้กลับบ้านเราหรือนอนที่นี่ให้นอนที่นี่ก็พรุ่งนี้น่าจะต้องป้อนข้าวป้อนน้ำเลย
เพราะวันนี้เขาต้องงดน้ำงดอาหาร
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เขาบอกว่ามันต้องเอาเลือดไปตรวจด้วยอ่ะ เขาก็เลยต้องงด
เขาเริ่มไปตรวจเลยเหรอ
ใช่ในคือหนูโม่ว่าเขาเอาอะไรไม่รู้มาเจาะตรงมือหนูพี่ก็เลยบอกว่าเป็นสายที่เขาไว้เจาะเลือดหนูม่วงหนูม่วงอ๋อไม่รู้ใช่กกใหญ่หรือว่ามีอะไรอยู่ตรงมือ
ตกใจเหรอ น้ำถามที่ลมแล้วต้องเจาะเลือดเหรอ
ไม่รู้ว่าเขาเอาไปอ่ะเขาบอกเอาเจาะไปอ่ะ เขาบอกเอาเจาะไว้ตรวจ
ที่นี่เหรอ
ใช่ที่นี่
ตอนนี้กี่โมงแล้วครับ
ตอนนี้ เที่ยงคืนสี่สิบเอ็ด
เที่ยงคืนสี่สิบเอ็ดนาทีวันนี้ผมตั้งใจจะนอนตั้งแต่เที่ยงคืนนะครับ ไหลมาสี่สิบเอ็ดนาทีกว่าจะได้นอนวันนี้น่าจะ ตีสาม
ยาว
กว่า และพรุ่งนี้ผมก็มีประชุมตอนสิบโมงเช้าโอ้โห เดี๋ยวพอหนูม่วงได้สติเมื่อไหร่ก็จะให้หนูม่วงรับช่วงต่อแล้วก็ไปคุยกันเองนะครับว่าอาการเป็นยังไงผมรักอเมมาก ผมมือให้ตัวเองหน่อยอเมอเมก็เป็นห่วงหนูม่วงตั้งแต่บ่ายนะครับ
ค่ะ
จนถึงตีหนึ่งจะตีหนึ่งแล้วนะหนูคนที่อยู่ข้างๆหนูม่วงเลยคืออเม
มีอยู่กับหนูม่วงทุกเวลาเลย หนูม่วงจับมือมีแน่นไม่ก็จับมือหนูม่วงแน่นอย่างนี้เลย
<laughs> เหรอ
ค่ะ
ตาบวมละคนดูเห็นปะ น้ำตาไหลด้วย ม่วง ม่วงสู้เปล่า เดี๋ยวจะพาม่วงกลับสตูนะครับเพราะว่ามันต้องไปพักฟื้นสแกนแล้วกะโหลกไม่เป็นอะไร ไม่มีอะไรแตก ไม่มีเลือด น่าจะอักเสบครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงบ้านนะครับหนูก็ยังพูดไม่ได้นะครับคนดูช่องหนูม่วงทุกคนหนูกินไข่ต้มไปสองฟองกินข้าวสวยไปหนึ่ง ผมก็มาปูที่นอนข้างๆหนูม่วงแล้ววันนี้ ตั้งหลักอยู่ร่วมกัน นี่ ก็หลับอยู่แล้วก็หนาว สั่นแดกแดกดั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 กมันสั่นเพราะหนาวหรือว่าสั่นเพราะปวดหัว
ฉันปวด
ปวดหัวเหรอ
ปวดตาแล้วมันพอมันปวดตาแล้วทีนี้มันลามแบบหัวมันแบบอย่างเงี้ยมันเหมือนมันโดนบีบมันไม่รู้อะ
อ่ะปวดตา อืมปวดด้านไหน
ด้านซ้าย
ดูด้านซ้ายแต่ทำไมนอนทับด้านซ้ายล่ะ
คือมันนอนสบายมากกว่า
เออมันจะไม่อักเสบเหรอเธอนอนด้านซ้าย
หนูก็ไม่รู้อ่ะ
เหรอแล้วได้ดูผลเอ็กซเรย์ตัวเองยัง
อืม
เขาบอกว่าหัวกะโหลกหายไปครึ่งซีกอ่ะ
ไม่ใช่ พี่อู
ผมก็จะนอน เฝ้าหนุ่มม่วงนะครับอยู่ตรงนี้ส่วนอเมก็ประกบอยู่ด้านโน้นอัปเดตอาการหลังจากกลับวันนี้วันที่สองนะครับเมื่อวานนี้อยู่ ไอ ซี ยู ทั้งวันเลยอยู่ในแผนกอันตรายคืออยู่อย่างนั้นเขาพาหนูออกมากี่โมง
ไม่รู้เลย
ไม่รู้เหรอ โอเค ตอนนี้มัมมี่ก็เป็นนางพยาบาลสุดสวย ก็ไปเอ็กซเรย์มาสรุปก็คือไม่มีเลือดออกตรงไหนสแกนมาแล้วแล้วก็หัวกะโหลกไม่ได้มีร้าวไม่มีอะไร เดี๋ยวรอดูอาการล่าสุดก็ฉีดยาแก้ปวดไปนะครับหนูก็ยังปวดอยู่ปวดจนขากระเดวดิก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 เลยนะครับเดี๋ยวนางพยาบาลก็จะเอาที่ประคบเย็นมา ให้กับหนูม่วงเรียบร้อยแล้วก็วางไปปั๊บ โอ้โหเย็นเกินไหม โอเค หนูน่าจะพูดไม่ไหวนะครับเพราะว่าพูดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวข้างหนึ่งมันจะบวมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอดูตานิดนึงนะนี่บวมมากนะครับไหน ในกล้องดูไม่ค่อยบวมเลยอืมบวมเดี๋ยวให้พักก่อนเดี๋ยวอัปเดตในวันต่อไป รายงานสดจากอูพิง
อันนี้หนูม่วงกินข้าวเสร็จแล้ว แล้วก็ไปอาบน้ำแล้ว
ใช่ค่ะ
สวยยังติดกิ๊บ
ไม่หนูตัวติด
อันนี้กินผลไม้ กินร้านเดียวกันเลย พี่ก็สั่งร้านนี้แหละ
ไม่เพราะว่า เมื่อคืนไปนอนโรงพยาบาลไอ้ทีนี้เขาบอกว่าห้ามกินน้ำห้ามกินข้าว
อืม เออใช่
พอกลับมาคือหนูไม่ไหวหนูอยากกินข้าวมาก
เพราะมันต้องเจาะเลือดให้น้ำเกลือ
เมื่อคืนให้น้ำเกลือไป สองถุง
ของถุงเลยเหรอ
สองถุงถ้าจำไม่ผิดสองถุงครึ่ง
โอ้ โห
แล้วมันมันทรมานตรงที่มันหิว
อืม
แล้วมันปวดอ่ะมันปวดทั้งในตาในตามันแบบมันหนูอธิบายมันมันเจ็บมันหยีๆมันจนมันปวดหัวไปหมดเลยอ่ะ
อืม อ่า ตอนนี้ก็ระบมอยู่
ใช่แล้วมัน
นิดหน่อย
จะหลับมันก็ไม่หลับเพราะว่าหนูนอนโรงพยาบาลเขาฉีดยาให้มันนอนหลับไงแต่นี้คือมันไม่ได้ฉีดยาแล้วมันนอนยากมันเจ็บมันทรมาน
อ่า อ๋อ อ๋อและ ต้องกินยาแก้ปวดอะไรไหมอ่ะ มีไหมอ่ะ
เมื่อกี้ พี่อูเอายาพาราให้กินก็ช่วยได้บ้างค่ะ
แต่ว่าก็นอนนอนยังไม่ได้นอนแบบว่าเราเราแบบตื่นตื่นอืม
ใช่ใช่ทุกหนึ่งชั่วโมงอ่ะหนูตื่นมาครั้งหนึ่ง
อืม
เพราะว่าไฟโรงพยาบาลมันจ้ามากจ้าแบบไม่ไหว
คือว่า หนูม่วงนอนห้องรวมใช่ไหมแล้วไฟมันอยู่ตรงหน้าพอดีอ่ะ
แล้วไอ้รถฉุกเฉิน
อืม อ่า
แบบคนไข้เข้าออกบ่อยมากแล้วหนูอยู่ทางประตูใช่
ทางประตู <chuckles> ตอนแรกพี่เข้าไปหาไม่เจอเดินเลี้ยวแล้วเลี้ยวอีกแล้วแล้วก็เลยไปถามพยาบาลพี่คะหนูม่วงคำหลู่อยู่ไหน
เออ อืม
แล้วเขาก็บอกนี่ค่ะพี่บอกเอ้ามันเป็นทางเข้าพอดีเพราะว่าหนูว่าคุมหมดเลย
ใช่มันมันมันแสบมันเจ็บมันสู้แสงไม่ไหว
เออ เออ
มันปวดหนูก็เลยไม่ไหวแล้วหนูนอนนอนสั่นมันเหมือนคนสมาธิสั้นอะถ้ามันอยู่นิ่งๆอะมันจะไม่ได้มันจะต้องแบบ
อืม อืมอืม มันก็เลยต้องมีอะไรนิดหนึ่งเออ
อะไรสักอย่างใช่ใช่มันมันมันปวด
เพราะหนูว่าแบบว่ามืออย่างเงี้ยตลอดเลย
อืม
ไม่มือก็เท้า
เออใช่ค่ะ
มันแล้วมันจะทำให้หลับไหม เหมือนมันกระตุ้นเหรอมันมันปวดจนมันแบบ
อืม มัน ในหัวกับในตามันแบบอย่างเงี้ยมันบีบอย่างนี้ตลอดเลยอะมัน
เออ เออ ไอตอนนี้พูดแล้วปวดหัวไหม
ใช่ปวด <chuckles> ปวด
เออไม่ต้องพูดแล้ว <chuckles>
ปวดหัว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็หายตอนนี้มันอักเสบ
อืม แต่ว่าก็ขอบคุณ พี่เมย์แล้วก็พี่อูได้ข่าวว่าไปนั่งเฝ้าหนูแต่หนูอ่ะไม่รู้
ใช่เพราะว่าหนูม่วงอยู่ห้องฉุกเฉิน
แล้วตอนนั้นอ่ะบวกกับมันมึนยาอะไรทุกอย่างเลยหนูไม่รู้อะไรเลย
อืม อืม
แต่ก็ขอบคุณที่
ไม่เป็นไร
ดูแลหนู อันนี้ก็ที่ปิดตา
ก็เหมือนหนูม่วงดูแลพี่ไงผลัดกัน
<chuckles> อันนี้คือจะติดให้หนูเลยเหรอแต่หนูไม่ได้ออกไปไหนแล้วนะ
<chuckles> อันนี้ อ๋อ
เดี๋ยวหนูว่าหนูจะ
เอาที่โบะตา
ใช่ใช่ใช่เมื่อกี้หนูเอามาแช่แล้ว
อืมเขาบอกว่าห้ามโดนความร้อนต้องเอาแต่ความเย็น
ตอนอาบน้ำเมื่อกี้ก็เอาน้ำน้ำเย็นล้างหน้าโอ้มันเย็นมาก
อ่า ดีนะยังอาบน้ำได้
อืม
อืมยืนได้ยังอะไรได้
อืม ยืนได้เลยนะแต่ถ้านานๆไม่ได้หัวมันรับไม่ไหว
อืม
นั่นแหละ
หนูม่วงรักหมามีไหม
รักหนู
<chuckles>
หนูรักหนูรักมากๆหนูรักทั้งสองคนเลย
อืม รักอาอูไหม
รักค่ะ
อืม
คือคือเมื่อวานพอรู้ว่านั่งเฝ้าหนูข้างนอกอ่ะ
อืม
หนูแบบทำไมเข้ามาไม่ได้วะเพราะว่าหนู
มันเป็นไม่มันเป็นกฎของโรงพยาบาลห้องฉุกเฉินเขาจะไม่ให้ญาติเข้าไป
เคว้ง อ่าเพราะว่าหนูเคว้งมากมันมันเหงาแล้วอยู่แค่คนเดียว
อืม อืม หลังๆประมาณเที่ยงคืนไปตีหนึ่งพี่ก็ขอพยาบาลเข้าไปเพื่อที่จะไปคุยกับเขาข้างในแล้วพี่ก็หาหนูม่วงไม่เจอ
อืม
แล้วเขาก็เลยบอกหนูม่วงเข้าไปห้องศัลยกรรม
อ๋อ อ๋อที่เพราะว่าหมอพาเข้าไปไอ้ตรวจข้างใน
เออ ใช่ เป็นไงเดี๋ยวหนูม่วงก็หายนะ
เมื่อเมื่อวาน
ไปนอนพัก
ดูแลดีขนาดนี้ <laughs> จะไม่หายได้ไงแค่หนูจะลงไปข้างล่างแค่นิดเดียวไม่เป็นไรเดี๋ยวพาลงไปแค่นี้เดี๋ยวหนูว่าหนูจะนอน
เออ เออให้หนูม่วงนอนพักเดินไป
คุณแม่หนูก็เขินเหมือนกันนะ
หนูม่วงเลือกนอนข้างล่างตอนแรกนอนข้างบนแต่หนูม่วงบอกว่านอนข้างล่างดีกว่าใช่ไหม
ใช่บอกว่าแบบ
มันพลิกตัวอะไรได้ใช่ไหม
พื้นที่มันกว้าง
อืม จะนอน
คุณแม่เดี๋ยวหนูฝากปิดไฟให้หน่อยนะ
ได้เดี๋ยวมาไม่ปิดไฟโทรศัพท์อยู่ไหนอ่ะ
ฝนตก
เอ้ย
แต่หนูก็ไม่ได้เล่นหรอก มันปิด
เออเวลามี จะเรียกหรืออะไรไหม
อ่า
ไม่เรียกแล้ว
อ่า ไม่เรียกแล้ว
เดี๋ยวเอาที่โบะตาให้เป็บ หูเย็นเจี๊ยบ โบะ
ขอบคุณค่ะ
ด้านไหนก็ได้
ด้านนี้ดีกว่า
หนาวไหมอ่ะ
ไม่หนาวมัน
เปิดพัดลมไหม
เปิดได้ค่ะแต่ว่ามันทรมาน
แรกๆไงวันนี้วันที่สองอีกเปิดพัดลมเนาะ โอเคไม่รบกวนหนูม่วงแล้วมามีปิดไฟให้นะ
ขอบคุณค่ะ
รักหนูม่วงนะ
ก็รักคุณแม่เหมือนกัน
ปิดเดี๋ยวให้หนูม่วงพักผ่อนทุกคน
หายแล้วเหรอ
หนูหายแล้วหนูหายป่วยแล้ว หนูร่างกายแข็งแรง
ดีแล้วนะครับเป็นยังไงบ้างวันนั้น
โอ้
ความรู้สึกเป็นยังไงอยู่ดีๆทำไมป่วย
มันเป็นอารมณ์แบบจู่ๆมันหน้ามืดมันเออมันจะเริ่มชาก่อนแล้วจากนั้นมันก็จะเริ่มหน้ามืดแล้วมันก็จะหมดสติไปเลย
เกิดจากอะไร
มันหนูหายใจไม่ออกมันน่าจะเป็นเพราะว่าอากาศ
เออมันเปิดไม่ไม่ผมอะโทษนะเขาอะเป็นบ่อยมากอาการแบบเนี้ยไม่ใช่ครั้งแรกนะคือตั้งแต่อยู่กับผมมาเนี่ยครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่หกครั้งที่เจ็ดได้เลยนะ ไม่ได้แบบไม่ได้เวอร์นะหกอะประมาณหกอะคือคือช่วยช่วยผมก่อน ไอคอนเทนต์ยี่สิบสี่ชั่วโมงสตูไฮเอ็นกูดังใหม่อะจนผมกับไอ้แป๊ะอะล้อมันว่ามันเก่งเนี่ย จนคนมาคอมเมนต์ด่าผมกับไอ้แป๊ะว่าแบบไม่เป็นห่วงหนูไม่รักหนูเลยคือมันเป็นบ่อยจริงๆคืออยู่ดีๆมันก็ มันเกิดจากอะไรอะคือก่อนหน้าที่จะมาอยู่ที่นี่เป็นไหม
เอ่อก็เป็นค่ะแต่ว่าตอนช่วงนั้นน่ะหนูออกกำลังกายไงเพราะว่าหนูเต้นออกกำลังกายวันละแบบห้าชั่วโมงทั้งวอร์มทั้งรวมถึงการเต้นเลยอย่างนี้แต่ไม่ใช่ว่าพี่อู๋ไม่ได้ดูแลอะไรหนูเลยพี่อู๋ดูแลพี่เมย์ก็ดูแลหนูทุกอย่างหาข้าวหาน้ำพี่อู๋ก็แบกหนู <laughs> ขึ้นห้องนอน
อัดบอกที่แบกยังไงแบกเยอะขนาดไหนอะ
โอ้มันเยอะมากอ่ะมัน
อะแบกยังไงลองลองนะสมมตินะแค่นี้เลย
มัน และ
หนึ่งเอานะหนูหนูทำท่าออกออกออกกันหนึ่งสองสามอ่ะไม่มีแรงใช่ไหมแล้วพี่ก็อยู่อย่างนี้
แล้วทีนี้ ใช่พี่อู๋ก็แบบแล้วหนูก็เป็นอย่างเงี้ยว่าหนู
เนี่ยอยู่อย่างเงี้ยหลายวันมากคือบางครั้งเนี่ยลงไปเข้าห้องน้ำเนาะปวดฉี่ผมก็แบกแบกจากชั้นสองลงไปข้างล่างฉี่เสร็จปุ๊บผมต้องแบกขึ้นมาพอกำลังจะนอนปวดขี้หนักสุดคือ ระหว่างแบกไปขี้ตดใส่กูด้วย
ขอโทษ
โอเคก็ทั้งทั้งนั้นไม่เป็นไรเอาเป็นว่าหนูหนูร่างกายอ่ะไม่แข็งแรงคือผมไม่รู้ว่าเพราะอะไรหรอกคือหนูจะเป็นคนที่ดื้อด้วยเขาจะเป็นคนที่ไม่จัดตารางงานเขาจะมาบางทีเขามาทำจ้อๆแล้วก็หักโหมทำแล้วก็ไม่นอนอย่างเงี้ยบางทีเนาะพอมันไม่นอนผมมาบอกว่าไปนอนสิเดี๋ยวก็ไม่ไหวหรอกหนูไหวหนูไหวอะไรเงี้ยหนูไหวสุดท้ายก็ไม่ไหวใช่ไหมแล้วก็เป็นลมนะครับหลายครั้งแล้ว
หิวอ่ะ
ดีๆแม่งก็เป็นแบบนี้เข้าใจไหมผมก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับแต่ว่าหายก็ดีแล้วไปนอนห้อง ไอ ซี ยู ความรู้สึกเป็นยังไงคืนนั้นอ่ะ
ตอนนี้หนูไปนอนห้อง ไอซี
อยู่
ยู ห้องฉุกเฉินมันเหงามากแล้วเราก็กลับบ้านไม่ได้เขาก็บอกเอ้ยนอนพักดูอาการหนูเหงาชนิดที่แบบคิดถึงทั้งพี่เมย์คิดถึงพี่อู๋แล้วก็คิดถึงคนในสตูอ่ะ
อืม
มัน <laughs> อันนี้จริงรอบข้างก็มีแต่คนป่วยเหมือนเรามาอยู่ในสภาพเรามาอยู่ในสภาพนี้ได้ยังไงอย่างเงี้ยเพราะว่าหนูไม่เคยคิดว่าหนูจะต้องไปนอนโรงพยาบาลเพราะหนูเป็นคนที่ไม่ชอบโรงพยาบาลมากที่สุดคือหนูอยากขอบคุณพี่อู๋แล้วก็พี่เมย์ที่ดูแลหนูพี่เมย์จะเป็นคนที่หาน้ำแล้วถามตลอดว่ากินยาหรือยังปวดฉี่ไหมจะได้ไปเรียกแบบพี่อู๋มาอุ้ม ซึ่งพี่อู๋ก็คอยอยู่ข้างๆพี่อู๋ก็ถามเหมือนกันว่าเอ้ยหนูเป็นไงบ้างหนูอาการดีขึ้นไหมคือทุกๆอย่างเลยอ่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็ขอบคุณพี่เมย์ซึ่งพี่เมย์ก็ไม่ได้อยู่สตูวันนี้
เอาพูดเลยเราจะได้จะได้ไปกันจะไปซื้อไข่ไปทอดไข่เจียวเนี่ยตั้งเตาแล้วเนี่ยไม่ได้พูดเล่นด้วยนะเนี่ยเนี่ยอ่ะเนี่ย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 จะทอดไข่เจียวเนี่ยอ่ะ
ใครห้ามว่าพี่อู๋กับพี่เมย์นะ ว่าหนูรักทั้งสองคนมากขอบคุณค่ะ พี่อู๋ทำหน้าตาให้มันสดชื่น
เสร็จแล้วยัง
เสร็จแล้วหนูอาการดีขึ้นแล้ว พี่อู๋อ่ะนั่นน่ะพี่อู๋ หนูคัดแล้วนะเออคัดเลย หนูคุยคนเดียว